ส่วนแพลตฟอร์มของ Toyota C-HR Plus คันนี้จะเป็น อี ที เอ็น จี เอ ของทางด้าน Toyota นั่นเองนะครับ ในการออกแบบนั้นเนี่ยออกเป็นแนวทันสมัยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าและไฟท้ายเนี่ยก็ตามยุคตามสมัยนะฮะ เป็นแบบไฟเล็กๆ เรียวยาวติดกัน ขณะที่มิติ Dimension ของตัวรถ C-HR Plus สองพันยี่สิบห้า ใหม่นั้นนะฮะ จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เรียกได้ว่ายาวกว่ารุ่นเดิมเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้างกว่าตัวเดิมเนี่ย เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูงกว่าตัวเดิม ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร และระยะฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นยาวกว่าตัวเดิมถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร เรียกได้ว่าทั้งรูปร่างหน้าตาตัวรถและก็ไซส์ของตัวรถนั้น อยู่กันคนละโลกกับ ซี เอช อาร์ ในตัวเดิมเลย และก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ทางด้าน Toyota นำนำระบบ บี อี วี เนี่ยมาใส่ในขุมกำลังของ Toyota C-HR Plus ใหม่นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกอยู่ สอง ตัวเลือกด้วยกันครับ ได้แก่ขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนข้อมูลของแบตเตอรี่นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สอง ก้อนที่มีเซลล์แบตเตอรี่ที่ดัดแปลงนะครับ ส่วนขนาดแบตเตอรี่จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นด้วยกันครับ ได้แก่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว และกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นจะมีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ได้แก่รุ่นเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลวัตต์ รุ่นกลาง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลวัตต์ และรุ่นท็อป สองร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์ ก็เรียกได้ว่า C-HR Plus ใหม่เนี่ยจะมีตัวเลือกอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ส่วนในรุ่นกลางและก็รุ่นท็อปเนี่ยจะมีขนาดแบตเตอรี่ที่เท่ากัน เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว ซึ่งมันก็จะส่งผลให้นะครับระยะทางที่วิ่งได้นั้นแตกต่างกันออกไป โดยตัวเริ่มต้นเนี่ยจะวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ส่วนรุ่นกลางเนี่ยจะวิ่งได้เยอะสุด หกร้อย กิโลเมตร และรุ่นท็อปเนี่ยจะวิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร และการทำความเร็วสูงสุดจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดจุดหก วินาที รุ่นกลางจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ วินาที และในรุ่นท็อปจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง วินาที แม่ถ้าดูสเปคแบบนี้แล้วเนี่ยขอเลือกรุ่นกลางดีกว่าขับแบบชิลๆสบายๆ และในส่วนของการรองรับไฟสูงสุดนะครับจากการชาร์จแบบ ดี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ส่วนแบบ เอ ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ หรือ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละรุ่นนะครับ แต่ข้อมูลอันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่แน่นอนนะ ส่วนภายในเนี่ยก็คาดว่าจะมีจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็มีเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงแบบครบชุด และกำหนดการเปิดตัวของ Toyota C-HR Plus ใหม่นั้นนะครับ เขาบอกว่าจะมีกำหนดการเปิดตัวในยุโรปในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้